ครับวันนี้นะครับวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ สมาชิกเครือข่ายก็พักเที่ยงในช่วงเวลาขณะนี้เวลาคืบคลานไป 12 นาฬิกา 30 นาทีแล้วนะครับ กับข้าวยังไม่เสร็จเลย วันนี้นะครับ ดูคนที่ลงมือทำนะครับ ใครทำกับข้าววันนี้ดูหน้าหน่อยนะครับ ดูหน้าตาอร่อยไหม ครับโอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ
อีหยังเหรอยายนี่
แม่งอดแม่งอด
เอาตายกู แม่งมาตอดกูมือ
เกิดเหตุฉุกเฉินแม่งอดเกิดตอดดักผู้ใหญ่บ้าน
ก่อนนะแม่ครับ งานหนักมากไหมยายโสพรุ่งนี้มาอีกไหม เอาหน่อยสิเอาหน่อยสิสวบสดิ้งหน่อยเอาสวบเอายายอ่านสวบเองนะครับ สวบเองไม่เกรงใจ เออ กักแม่ แสบบ่แสบเบิ้งเอา อันนี้ก็ผู้ช่วยนิดนะครับ วันนี้
ใครวง
ผู้ช่วยนิดเรามาร่วมกิจกรรมกันได้ยังไงครับ วันนี้เรา ท่านได้มาได้อย่างไร ผู้ใหญ่บ้านสั่ง
เหมือนหมู่เดียวกัน
อ๋อเหรอผู้ใหญ่บ้านบอกไปไหนไปหมด
ไปไปไป
ครับ
ผัก
เราสองหมู่บ้านก็เหมือนชุมชนเดียวกันค่ะ
จ้า วันนี้หมู่หนึ่งจะมากินหมู่เก้านะครับ
เอายายไปว่า
คนเราประกาศกินหมูเก่า
อันเขาเอายายไปวงใดเบิ้ง
เบิ้งพี่น้องกินข้าวพักกันกินข้าวตากแดด บ้านอันนี้ไหมสร้างเปลี่ยนเนาะ อยู่ห่มกับว่ากันกิน มุเจ้าแซ่บบ่กินข้าวตากแดดเด้อ โอ้ หาเห็ดเนาะครับ กินข้าวตากแดด